รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรียนนอกรั้วนะคะ วันนี้มาพบกับน้องฝ้ายจุฑามาศศรีหาค่ะ แต่แต่แต่ไม่ได้อยู่ในรายการสกรวาไรตี้นะคะ เรามาอยู่ในรายการเรียนนอกรั้วค่ะ โดนซื้อตัวมาเป็นพิเศษค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่ที่สกรระดับตำบลดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ วันนี้ฝ้ายจะพามาพบกับคุณครูท่านหนึ่งค่ะ เพิ่งได้รับการประกาศชื่อสดๆร้อนๆเลยนะคะ ท่านจะเป็นใคร แล้วมีอะไรโดดเด่น จะเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ไปในทิศทางไหน และสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญยังไง เราไปเจอกับคุณครูท่านนั้นเลยค่ะ
พัฒนาชีพให้มีความมั่นคงอยู่แล้ว ผมก็มองว่าเดี๋ยวนี้ กิมจิเนี่ยมันเป็นอาหาร ประจำชนชาติอะไร กอไก่เกาหลีขอไข่ญี่ปุ่น ถูกต้องครับเกาหลี นะหรือตาม ร้านค้านะร้านค้านี่นะ เพราะว่าวัตถุดิบของของคนเกาหลีมันเยอะที่ถึงได้เชิญคุณครู สุหลวงมาไง นะครับมาเรียนรู้แล้วครูครู
ค่ะในในส่วนของภาพรวมนะคะในการดำเนินงานนะคะคือสกลประจำจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูนะคะซึ่งในวิชาชีพของเขาเองเนี่ยค่ะควรควรที่จะมีขวัญและกำลังใจนะคะที่ที่เป็นตัวของเขาเองซึ่งเราก็มองว่าแต่ละสกลอำเภอเนี่ยจะมีคุณครูที่มีศักยภาพสูงนะคะ ทำงานให้ชุมชนนะคะแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและก็นักศึกษาดังนั้นคุณครูที่ได้รับรางวัลคุณครูขวัญศิษย์เนี่ยเราตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย จะจะมีที่บ้านแพ้วนะคะแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีที่กระทุ่มแบนซึ่งศักยภาพของคุณครูเนี่ยเราเราจะแนะนำนะคะแล้วก็ส่งเสริมว่าให้เขาเนี่ยผลงานที่ตัวเองทำมาทั้งหมดนะคะเขาอาจจะไม่มีแรงจูงใจว่าเป็นยังไงแต่ตัวทางจังหวัดเองนะคะก็จะให้กำลังใจแล้วก็เข้าไปดูนะคะแล้วก็พยายามให้แนวคิดเขาว่าเราถ้าเราทำดีมาแล้วเนี่ยควรที่จะเข้าไปในประกวดหรือแข่งขันนะคะเพื่อเพื่อให้หนึ่งนะคะให้ให้ให้สังคมรู้ว่างานของเราเนี่ยมันเกิดประโยชน์จริงต่อประชาชนต่อนักศึกษานะคะดังนั้นเนี่ยสกลจังหวัดเนี่ยไม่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 เคยที่จะไม่ส่งเสริมคือเรียกว่างานทุกชิ้นแล้วเราเห็นว่าคุณครูเนี่ยมีการให้เรารับรู้ตลอดก็จะมีการรายงานข้อมูลทาง Facebook นะคะทางออนไลน์หรือในการประชุมอะไรต่างๆซึ่งเราก็จัดให้มีเวทีที่แลกเปลี่ยนสำหรับครูที่ได้รับรางวัลเนี่ยมา เป็นถ่ายทอดนะคะว่ากระบวนการที่ประสบความสำเร็จของตนเองเนี่ยทำยังไงเราในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ครูอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เข้าร่วมไม่ได้เข้าลู่นี้มันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คุณครูอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยว่าเอ๊ะถ้าปีต่อไปเรามีผลงานแบบนี้นะคะการทำงานผลงานของเรามันดีแบบนี้เราสามารถที่จะเข้าร่วมประกวดนะคะเพื่อเพื่อให้สาธารณชนรับรู้ถึงผลงานของเราและอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ผลงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยนะคะไม่เฉพาะแค่จังหวัดเราและหน่วยงาน ทางการศึกษาอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นบทบาทและความสำคัญของ กรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยสำนักงานสกลประจำจังหวัดเรามีคนที่มีคุณภาพอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยเราก็ต้องเผยแพร่แล้วก็ชื่นชมยกย่องให้กำลังใจอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดการทำงานของสกลประจำจังหวัดสมุทรสาครที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาคนนะคะ
อาจจะเป็นอย่างครูบอยอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ได้นำเสนอแล้วก็ให้คนได้รู้ ที่อยู่ข้างหลังออกมาข้างหน้าบ้างแล้วก็ได้ตีแผ่ให้ทุกคนได้ทราบได้เป็นแรง
การให้เวลากับบุคลากรอย่างเต็มที่ครับแล้วก็มอบนโยบายเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจในบทบาทภารกิจในแต่ละด้านก็จะเน้นหนักในเรื่องให้ครูลงพื้นที่นะครับให้เป็นนักรบที่รบในพื้นที่ดูแลในพื้นที่บริการประชาชนให้ให้ครบนะครับทั้งผู้สูงอายุทั้ง ประชากรวัยแรงงานแล้วก็นักศึกษาของสกลเองขั้นพื้นฐานนะครับรวมทั้งอาชีพด้วยหลักๆคือที่ของครูบอยเนี่ยก็จะเน้นไปที่ ที่นักศึกษานะครับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานที่พลาดโอกาสมาแล้วก็ให้กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องนะครับให้ ได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จนเป็นพลังให้กับตัวเองขับเคลื่อนให้ตัวเองเป็นพลังกับตัวเองครอบครัวนะครับแล้วก็มาสู่สังคมพัฒนาสังคมด้วยหลักๆก็คือการให้เวลานะครับให้เวลาแล้วก็ให้นโยบาย ถ้าเกิดเด่นด้านไหนผมจะบอกครูทุกคนเนี่ยภารกิจบทบาทของสกลมันเยอะหลายๆด้านต้องทำให้ดีทุกด้านแต่ว่าโฟกัสไปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้เด่นในเรื่องนั้นๆซึ่งจะทำให้เราแตกต่างจากที่อื่นแล้วก็เอาจุดนั้นเป็นจุดขายของแต่แต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละตำบลนะครับก็เมื่อก่อนเราเป็นกศนกศนเราจัดการศึกษาเนี่ยกับผู้ที่พลาดโอกาสก็จะมีกลุ่มที่เป็นผู้นำพอมาเรียนเราเนี่ยเราไม่ได้ปลูกฝังแค่ต้องเอ่อมีความรู้อย่างเดียวมีคุณธรรมและมีความเป็นผู้นำเมื่อคนเป็นมีความเป็นผู้นำเนี่ยก็สามารถไปเป็นนายกไปเป็น ผู้นำชุมชนเป็นผู้ใหญ่บ้านพอเสร็จแล้วเมื่อเขาเติบโตแล้วเขาก็มาดูแลกศนมาเป็นเครือข่ายที่ดีของสกลมันมีที่มาที่ไปจากการเป็นต้นทุนที่ดีนะครับมันก็เริ่มจาก นโยบายจากข้างบนนะครับที่ส่งเสริมให้ ประชาชนได้เรียนหนังสือพอเรียนไปไหนเสร็จปุ๊บเรียนเสร็จปุ๊บเขามีความเข้มแข็งเขากลับมาพัฒนา เชื่อว่าต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยเราจะมีองค์กรและก็เครือข่ายแบบนี้เยอะมากขึ้นนะครับผมสำรวจดูเดินทางไปไหนก็คุยกับ ผู้บริหารผู้บริหารต่างโรงเรียนนะในระบบเองเหมือนกันก็หลายคนก็จบจากกศน แล้วก็ตอนนี้เป็นรองเป็นรองผู้อำนวยการแล้วก็จะเป็นผู้อำนวยการหลายๆคนแล้ว ซึ่งก็จะเป็นเครือข่ายที่ดีครับให้กับสกรเราเพียงแต่ว่าเราต้องค้นให้เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคธุรกิจเป็นผู้พิพากษา มีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆเยอะมากครับเพียงแต่ว่าเราต้องดึงมาแล้วก็ดึงให้เขามาช่วยเราแล้วก็ให้ขยายความรู้ความดีต่างๆให้แพร่ให้กว้างขวางขึ้นมาเป็นแรงผลักดันให้นักศึกษาสกรเราในโอกาสต่อไปครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ากิมจิคืออะไรจริง
คือว่ามันเป็นอาหารอาหารดองครับ มันเป็นกระปุกคือว่า
เล่นกันมาให้ได้ร้อย ไปต้องได้รางวัล ไปไม่ได้รางวัลก็จะไปจะไปไปมาเอาให้มันสุด ผมเริ่มเป็นครูประจำกลุ่มตั้งปีสามเจ็ด เป็นรุ่นนี้บุกเบิก มาบุกเบิกเอครูประจำกลุ่ม คือช่วงนั้น เราจะหาเงินรับปริญญาเฮ้ยทำไปก่อน แต่ วิญญาณความเป็นครู มันซึมซับและเรารักอาชีพความเป็นครู แต่ก่อนงานจะไม่เหมือนแบบนี้เราจะสอนอย่างเดียว แล้ว ต้นตระกูลผมเป็นครูด้วย เราก็ยึดมั่นคุณตา ผมทำงานปีตั้งปีสามเจ็ด ก็ไต่เต้าขึ้นมาเลยเป็นครูประจำกลุ่มครูสรช จนเป็นพนักงานราชการ ผมมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำงาน วันหนึ่งผมเดินสายวิชาการเนี่ย มาจากฟ้าทลายโจร ในสมัยนั้น เราได้รับมอบหมายจากคนใหญ่ ท่านดรอาทร พอจำรัด แล้วก็ผู้อดีตผู้เชี่ยวชาญพอวรพร มอบหมายให้เราทำแปลงฟ้าทลายโจร ทุกครั้งผมจะมีความมุ่งมั่น ในทำงานตัวนี้ จนผมได้รางวัลจิตอาสาพระราชทาน ที่ไปรับที่กระทรวง นะครับ แล้วก็ จนมารางวัล ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากและผมตั้งใจที่ อยากจะได้รางวัลนี้เพราะว่าเป็นรางวัลที่สูงสุดแห่งการทำงานแล้ว ผมเคยส่งเข้าประกวดปีหกหก หกหกช่วงนั้นส่งอยู่หกคนเขาให้โควต้าแค่คนเดียว ผมก็ ไม่ละความพยายาม มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอยากจะได้รางวัลนี้ พอปีหกแปดผมก็ส่งประกวด ก็มีทีมงานส่งประกวดสี่คน มีอาจารย์จากโรงเรียนเอกชัย ครูชำนาญการพิเศษคศสามเราก็สู้กัน ในเชิงวิชาการ ผมก็ ทำยังไงให้ผ่านเกณฑ์ติดหนึ่งในสองสุดท้ายเราก็ติดเราก็ได้รางวัลตรงนี้มา มันสร้างชื่อเสียงให้แก่วงตระกูล และก็องค์กรของเรา ผมจะย้ำเสมอว่า ผมเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วชอบแสวงหาชอบแข่งประกวด มันจะเชื่อมโยงในงานประกันสมส ครูมีผลงานอะไรตัวเนี้ยครับผมยกตัวอย่างอย่างห้อง เกียรติยศผมนะ เนี่ยผมได้รางวัลมามากมาย และรางวัลสุดท้ายที่ผมประกวด ศูนย์วิทยาศาสตร์เชิญให้ประกวด นวัตกรรมที่ส่งเสริมอาชีพผมเตาทำเตาเผาเบญจรงค์ผมใช้เวลาทำประมาณสามวันสร้างทีมงานจนได้เป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งระดับประเทศ นั้นการทำงานผมเนี่ยผมรักสกลกศนที่นี่มาก เจ็ดวันผมทำงานแปดวันที่เนี่ย ผมภูมิใจในห้องทำงานผม แล้วก็ภาคีเครือข่ายช่วยงานผม ถือว่ารางวัลครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานเจ้าฟ้าจักรีนะ เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากครับผม ตัวที่เขาชี้วัด เกณฑ์คือ เราทำยังไงให้ศิษย์เกิดความเปลี่ยนแปลงจากลบไปบวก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  ผมโชคดีที่เจอในกสิดิต ซึ่งท่านนักศึกษาที่ยาเสพติด ช่วงนั้น เขาเรียนที่ที่ต่างจังหวัด แล้วก็มันมีรายชื่อซ้ำซ้อนเขาก็โทรมา ว่ามีรายชื่อซ้ำซ้อนนะผมก็บอกว่าเด็กคนนี้เด็กของผมมาปีนึงแล้ว จนเขาบอกว่าเด็กคนนี้ติดยาเสพติด ติดเฮโรอีนติดผงขาวติดอะไร ผมก็บอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่นะ ถ้าเราจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยเราไม่น่าเอาสิ่งที่ลบ มาเปิดเผย ตัวผมก็ตอบกลับไปว่า ผมชอบสไตล์นี้ด้วยถ้าผมทำคนให้เป็นคนเนี่ย ผมสุดยอด แล้วเด็กคนนี้ เราจะสื่อสารกับแม่เขาตลอด ช่วงนั้นโควิดเอ๊ะหายจากไลน์ไปงานไม่ส่งแต่เรารู้ปัญหาแล้วเด็กคนนี้ติดยาเสพติด ช่วงสอบปลายภาคเราก็ได้มีการคุยกับแม่เขา แม่เขาก็โทรสิบกว่าเที่ยวแล้วโทรมา บอกแม่ มีอะไรบอกผมเลยตรงๆผมรู้ปัญหาแล้วแม่ถึงเปิดอกคุยกันว่าลูกติดยาเสพติดเราก็มาวางแผนมาวางแผนร่วมกันจนเด็กคนนี้มาสอบปลายภาค เอกชนที่เขาเป็นบ้าบยาเสพติดเขาคุมมาห้าคนเด็กไม่มีสมาธิในการสอบเลยผมก็เอ๊ะเป็นไรผมก็เลยเดินเข้าไปตบไหล่เขา คิดถึงแม่คิดถึงแฟนจะจบแล้วเดี๋ยวปัญหาที่ครูแก้เอง เอกชนที่พานักศึกษาบำบัดเนี่ยเขาถามครูทำยังไงให้เด็กคนนี้มีสมาธิ คนรอบข้างมองว่าเฮ้ยเป็นใครถึงมีคนมาคุมสอบ ผมใช้กายสัมผัสไปตบบ่าเขาเบาๆและนึกถึงหน้าแม่ สถานที่มาบัตรเอกชน เขาก็ลงไปคอยข้างล่างเด็กก็สอบจบมีความสุขแล้วมาวันหนึ่ง เราได้รับโอกาสจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ให้ช่วยให้ส่งผลงานประกวดปีหกแปด ผมก็โชคดีอีก เจอนายกสิดิตเนี่ยขึ้นเฟซมาเฮ้ยเด็กคนนี้สตอรี่มันไปไกลแล้วเราก็เลยชวน มันยากนะการที่เด็กลบอ่ะติดยาเสพติดอ่ะแล้วเขาจะเปิดเผยข้อมูลให้ได้นะ ผมมีความภาคภูมิใจรางวัลนี้เลย ถ้าไม่มีเขาไม่มีผู้ปกครองนะ ผมไม่ได้มีโอกาสนี้ได้รางวัลนี้ครับ
ตอนที่ผมเรียนอยู่กรุงเทพเอ่อและทีนี้เหมือนว่า บ้านเราก็อยู่สมุทรสาครเนี่ยแหละก็คือไปกลับและเสาร์อาทิตย์เราก็จะเข้าไปอยู่กับเพื่อนซะส่วนมากทีนี้เพื่อนมันมีส่วนประกอบสำคัญทำให้เราแบบ หันเหไปในทางที่ไม่ดีด้วย แต่ก็คือไม่ไม่ได้การเรื่อง ที่ไม่ดีเนี่ยคือมันก็ไม่ได้มีใครบังคับใคร เราเลือกที่จะทำเองเราเดินในชีวิตที่มันก้าวพลาดเอง แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนว่าทางคุณแม่ก็เลยได้ ส่งผมไปอยู่ต่างประเทศอยู่ประมาณก็หลายปีอยู่ แล้วทีนั้นคือผมก็ต้อง drop ของกรุงเทพไว้ว่าเรียนได้แค่ม ห้าเทอมสองแล้ว drop แล้วบินไปต่างประเทศ สมมติกลับกลายเป็นว่าจากที่เราไปต่างประเทศมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เราได้ห่างไกลยาเสพติดเลย คือที่โลกบนโลกใบนี้ทุกทุกที่มันมียาหมด สุดท้ายเราไปอยู่ต่างประเทศต่างประเทศเขาก็มียาให้เราอยู่ดีสุดท้าย เราก็กลับไปเสพเหมือนเดิม แล้วพอแม่รู้ว่าผมกลับไปเสพยา เขาก็เลย บินกลับมา บินไปรับผมแล้วบินกลับมาไทย ทีนี้ก็เริ่มบำบัดเข้าสู่กระบวนการการบำบัดเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วทีนี้ผมก็ไปอยู่บำบัดที่ราชบุรี เขาก็มีเรียนกศน พอมีการเรียนกศนปุ๊บที่สวนผึ้ง ผมก็ ยังเรียนอยู่แต่คือเรียนด้วยแล้วก็บำบัดด้วยก็คือนานๆทีที่จะไปสอบเคยไปสอบที่ราชบุรีแค่ครั้งเดียวแล้วทีนี้แม่มาเจอกับครูบอย แล้วแม่ก็คุย แล้วทีนี้ก็เลยทำเรื่องว่าย้ายจากราชบุรีมาอยู่ของกระทุ่มแบน พอย้ายมาอยู่ของกระทุ่มแบนปุ๊บผมก็ออกจากศูนย์บำบัดมาแล้วก็ยัง ก็มาเรียนมั่งก็ช่วงแรกก็คือมาเรียนปกติแต่พอสักพักหนึ่งเราก็ กลับไปเสพอีกพอเราได้กลับไปเสพอีกทีนี้เราเริ่มหายจากการเรียนขาดเรียนแล้วครูบอยก็ได้สอบถามแม่ว่า เออผมเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนมาไปตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่เรียนไม่ได้ส่งงาน แล้วสุดท้ายแม่ก็ต้องเล่าความจริงว่าเออตอนนี้ผมบำบัดอยู่ที่นี่นะ เรื่องเรียนเนี่ยเรื่องจะสอบเนี่ย ต้องทำยังไงดีครูบอยเขาก็ให้คำแนะนำว่าให้ ฟุกอะ กลับมาสอบพอหลังสอบเสร็จปุ๊บ อะก็จบของม.ปลายทีนี้ ผมออกจากศูนย์บำบัด ผมก็กลับมานั่งคิดนะว่าถ้าสมมติผมไม่ได้แม่หรือคุณครูเขาอะ และชีวิตเรามันจะ ไปได้ไกลกว่านี้ไหมเพราะมันถึงจุดที่แบบเราเข้าออกศูนย์บำบัดเยอะมากเยอะจนแบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตส่วนตัวของเราเลย เราไม่มีอนาคตเลยอะ คือจะบอกว่าใช่ครูบอยเป็นคือจุดเริ่มต้นเล็กๆที่แบบทำให้ผมได้เดินต่อไปข้างหน้าที่ผมเห็นและผมสัมผัสนะผมคิดว่า เขา จริงใจและเขาทุ่มเทกับเด็กนักเรียนคนคนหนึ่งอย่างผมเขาไม่จำเป็นต้องใส่ใจผมเลยก็ได้ในการใช้ชีวิตของผมว่าผมจะเป็นยังไงผมจะจบไม่จบเพราะเขาก็แค่ทำตามหน้าที่ของเขา ถ้าสมมติเขาคิดว่าเขาทำตามหน้าที่ของเขาเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องมาสนใจผมผมก็เด็กนักเรียนแค่คนหนึ่งในที่การที่เข้าเรียนแล้วเขาก็ปล่อยสุดท้ายผมจะจบไม่จบเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าสมมติว่าการที่เขาใส่ใจและดูแลและสอบถามว่าตอนเนี้ยผมเป็นยังไงทำอะไรอยู่แล้วเราจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไงคือผมเห็นการในการที่เขาทำงานแล้วก็ทุ่มเทให้เด็กนักเรียนหรือศิษย์คนคนหนึ่งได้มากเลยครับผมว่าในรางวัลเนี้ยก็ต้องคู่ควรครับเพราะว่าการที่เขาจะช่วยเด็กคนหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่ว่า จะให้ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือช่วยให้ผมจบในการเรียนหนังสือหรือในการใช้ชีวิตได้มันไม่ได้ง่ายขนาดว่าคุณเดินไปบอกเขาและเขาจะทำตามคุณ เพราะการ ที่คนเล่นยาคนเล่นยาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ค่อยไว้ใจใครนักหรอก กว่าเขาจะช่วยผมหรือว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผมได้ผมก็ต้องยอมรับและเปิดใจด้วย ก็ต้องขอบคุณครูบอยผมว่าสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้แหละครับ
ก็คือผมเองก็ภาคภูมิใจนะที่อาจารย์คนหนึ่งนะฮะที่ได้สอนผมมา ได้รับรางวัลตัวนี้นะครับแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับคือคนอย่างอาจารย์บอยนะฮะติดตามลูกศิษย์ตลอด ไม่เคยทอดทิ้ง นะครับแม้กระทั่งชุมชนอะไรต่างๆในพื้นที่ผม แกทุ่มเทมาตลอด นะผมมีหกหมู่บ้านมีตรงไหนบ้างที่อาจารย์บอยไม่เคยเข้าไปดูแล ทุกสถานที่ในพื้นที่ของตำบลดอนเจดีย์ นะครับอาจารย์คนนี้สมควรได้รางวัลนี้เป็นอย่างมาก นะครับผมเองติดตามแกมาตลอดนะครับผมเองก็เคยถามอาจารย์ว่าอาจารย์ อาจารย์ดูนี่ว่าจะให้ทางเทศบาลเนี่ยอุดหนุนอะไรทำอะไรขอให้บอก เพราะท่านทุ่มเทให้กับคนที่ด้อยโอกาส ด้อยโอกาสตรงนี้นะครับน่าสมควรที่จะได้รางวัลเชิดชูนะครับเพื่อเป็นประวัติ ของแกนะครับ คือนะฮะก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะชาวในตำบลดอนเจดีย์หรือว่าชาวตำบลใกล้เคียงนะครับผู้ที่ด้อยโอกาสในด้านการศึกษาตั้งแต่แรกนะครับให้หันมาเรียนกศน กศนมีอะไรที่จะให้เรามากมายนะครับดูตัวผมเองทุกวันนี้ผมจบปริญญาตรีนะครับผมเป็นนายกที่นี่มา หกเจ็ด สมัย นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราไม่รู้เรามาได้เรียนรู้จากกศน นะครับผมภาคภูมิใจมากผมไม่อายใครเลยนะครับที่ผมเรียนกศน นะครับตรงนี้เป็นจุดยืนของด่านสุดท้ายของพวกเรานะครับขอขอบคุณกศนอย่างสูงนะครับขอขอบคุณครับ
ผมได้ทำโครงการร่วมกับผมขอใช้เป็นอาจารย์บอยนะฮะผมได้ทำโครงการร่วมกับอาจารย์บอย แล้วก็อาจารย์บอยถามว่าผู้ใหญ่จบการศึกษา ระดับไหน ผมบอกผมจบแค่มต้น แกก็เลยชักชวนมาเรียนมปลาย และตอนนี้ น่าจะใกล้จบม.ปลายผมมีโครงการที่จะลงต่ออย่างน่าจะเรียนต่อโดยการแนะนำของอาจารย์บอย แล้วก็ส่วนตัวความรู้สึกของ อาจารย์บอยที่มาคลุกคลีกับผมที่ทำโครงการร่วมกันบ่อยมันยังจะเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงหรือเป็น อะไรเกี่ยวกับชุมชนทั้งหมดผมว่าแกค่อนข้างจะโอเคอยู่ครับ ดีเด่นทั้งทุกเรื่องแม้ทั้งเรื่องพัฒนาชีวิตพัฒนาพื้นที่ ทุกเรื่อง ครับร่วมแกร่วมกับผมทุกทุกรอบครับที่ผมมีโครงการ ผลดีก็ได้รับการแนะนำได้รับการปรึกษาจากอาจารย์ทุกโครงการแม้ทั้งโครงการที่ผมกำลังจะทำเป็นวิสาหกิจชุมชนก็อาจารย์เป็น เป็นต้นแบบให้ แล้วก็โครงการ ซี บี ที เอ็กซ์ เรื่องบำบัดยาเสพติดก็อาจารย์ก็ไปช่วยลุยอยู่ครับผมว่าส่วนตัวของอาจารย์แก ลุยๆดีครับก็ช่วย ทั้งท่านนายกช่วยทั้งผมซึ่งเป็นผู้นำท้องที่ได้เยอะแม้ ทุกโครงการแม้ทั้งจะเป็นโครงการสัมมาชีพ ศูนย์เรียนรู้อาจารย์ร่วมมือหมดโครงการยาเสพติดก็ผมได้ความร่วมมือจากอาจารย์ทั้งหมด ก็เป็นกำลังใจให้แล้วสู้ๆแกก็ทำเพื่อชุมชนทั้งหมดเลยครับ
ก็จะเป็นกศนหรือจะเป็นสกร การทำงานของคุณครูสุวิทย์ก็เหมือนเดิมค่ะลงชุมชนไปทำความรู้จักในกลุ่มของชุมชนที่ เอ่อ ที่เขารู้จักก่อนนะคะแล้วเขาก็จะ ไปเรียบเรียงเขาอยากรู้ถึงคนนั้นถึงคนนี้เผอิญพี่เป็นเอ่อ ครูเกษียณ เขาก็เลยเข้าไปพบ อยากให้ทำ อยากให้แนะนำก็เลยบอกว่า ก็เข้ามาที่ชมรมสิพอดีพี่เป็นชมรมผู้สูงอายุหลังจากเกษียณนะคะ ชมรมผู้สูงอายุเนี่ยจะมีผู้ สูงวัยเนี่ยตั้งแต่สี่สิบห้าปีถึง ถึงหกสิบถึงหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยค่ะเยอะก็บอกให้เขาเข้ามาคุยพอเข้ามาคุยแล้ว สอบถามว่าเขา อยากได้อะไร เขาก็จะตอบว่าอยากได้งานทำ นะคะผู้สูงอายุก็บอกอยากได้งานทำโอ้งานทำ ขายของไหม ทำอาหารขายไหมค่ะนั่นคือที่มาของการที่ ครูสุวิทย์เข้าไป สอบถามก็เลยได้งานมาเช่นเขาอยาก ตำน้ำพริก นะคะน้ำพริกอะไรน้ำพริกเผาก็จะต้องมีและ มีอุปกรณ์มีอะไรต่ออะไรเขาก็ทำแล้วก็สำเร็จออกมาคนน้อยๆนะคะหกคนเจ็ดคนอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะก็พอได้แล้วมันก็แพร่หลายไปอุ้ยไปชิมแล้วมันอร่อยก็บอกต่อๆกัน ต่อมา เขาก็บอกว่าเขาอยากได้อาชีพไม่อาหารไม่ต้องก็ได้ ก็ มีข้อเสนอ ว่าอยากทำที่บ้าน รับไปทำอย่างนั้นน่ะครูมีอะไรบ้างที่จะให้ทำเขาก็มาปรึกษาพี่ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรที่ทำให้ประชาชนมี ชุมชุมชนนะคะมีงานทำอยู่กับบ้านก็มีงานทำเลี้ยงหลานก็มีงานทำเนี่ยก็เสนอไปว่าถ้าจะทำให้ยั่งยืนหมายถึงทำไปขายไปก็ ตั้งกลุ่ม ดอกไม้จันทร์สิ เขากลับไปคิดแล้วเขาก็โทรศัพท์บอกว่าโอ้ตกลงตกลง ทำแล้วเขาได้ผลค่ะ แล้วใครใครจะขายและใครจะจำหน่ายถูกไหมคะเพราะทำแล้วต้องมี มีไม่ใช่ทำแล้วทำเก็บทำเก็บมันต้องจำหน่ายด้วยก็ไปติดต่อค่ะติดต่อวัด ว่า ชมรมผู้สูงอายุนะคะ มีมีมีดอกไม้จันทร์ขาย ในราคา ถูกนะคะไม่แพงค่ะก็มีวัดรับรับ พอถึงเวลาก็มีคนไปส่งให้อะไรอย่างเงี้ยเงินก็ลงกองกลางค่ะเงินลงกองกลาง เราไม่ไม่สามารถที่จะไปขอใครได้แล้วนะต้องเอาเงินที่ขายได้เอามาซื้อของใหม่นั่นคือจุดเริ่มต้นอาชีพชุมชนค่ะตอนนี้ซึ่ง ครูบอยทำหน้าที่ได้ดีมาก ดูแลสนับสนุน อะไรที่ช่วยได้ช่วยเลยไม่ต้องไปคิดของบประมงงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งนี้คือผูกใจกันอะมันผูกสัมพันธ์กันไปโดยตลอด ผู้สูงอายุจะถามถึงครูสุวิทย์ครูกศน ผู้สูงอายุอาจจะเรื่องมาก แต่ ทำทำได้คุยได้ค่ะทุกวันนี้เขาก็ยัง ช่วยเหลือชมรมผู้สูงอายุอยู่ความดีของเขาตรงนี้ทำให้ดิฉันเป็นประธานสภาวัฒนธรรมของ ตำบลดอนเจดีย์ดิฉันส่งผลงานเข้าไป ให้ได้รับคนดีศรีสาครค่ะซึ่ง ได้รับมาเรียบร้อยแล้วรับโล่รางวัลอันนี้คือสิ่งที่ดิฉันภูมิใจที่มอบสิ่งดีๆให้เขาเพราะเขาเขามอบสิ่งดีให้ดิฉันก่อนให้ชุมชนก่อนนะคะ
ว้าว รางวัลเยอะแยะมากเลยค่ะ นี่คือรางวัลที่ครูบอยได้รับมาทั้งหมดนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ครูบอยน่าจะภาคภูมิใจมากที่สุดเลยคือการเปลี่ยนแปลงศิษย์ค่ะ ฝ้ายและรายการเรียนนอกรั้วนะคะ ต้องขอชื่นชมครูบอยนะคะ กดไลค์ให้เลยนะคะ วันนี้รายการเรียนนอกรั้วหมดเวลาแล้วค่ะ ฝ้ายและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ